สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่แวะผ่านมาผ่านไป แวะมาชมช่อง Thai Isan in Sweden กับแมวนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เจอศัตรูพืชแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ก็นั่นก็คือตัวทากนะคะ เป็นทากสายพันธุ์สเปนเนาะ ซึ่งเป็นตัวอันตรายนะคะสำหรับพืชผักสวนครัวเราเนาะ เดี๋ยวเหมียวจะพาไปดูค่ะ คือหลังฝนตกนะคะ เราตั้งต้นไม้ไว้ระเบียงหลังบ้านนะคะ ซึ่งใกล้กับสนามหญ้านะคะ ทากได้ ทำการบุกบ้านค่ะ จะกินดอกไม้ของเหมียวนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะพาทุกท่านไปดูด้วยกันเลยค่ะ ดูค่ะ เต็มเลยนะคะ ดูสิคะเนี่ย หลังฝนตก โอ้โห คงหิวกันมากเลยนะคะเนี่ย ดูสิคะ เต็มกระถางต้นไม้เลย น่ากลัวไหมคะทุกคน เดี๋ยวเหมียวจะหันให้ดูนะคะ สงสารดอกไม้ฉันมาก เดี๋ยวเราต้องเก็บออกนะคะ ดูสิคะเนี่ย โอ้โห แม่เจ้า เตรียมพร้อมมากเลยค่ะเนี่ย ต้องใส่ถุงมือเนาะ จะให้ ใช้มือจับสดๆ คงกลัวเหมือนกันนะคะ ตัวมันแหลวๆเนาะ เมือกเต็มเลย ดูสิ กินต้นไม้ฉัน นี่ เดี๋ยวมันต้องเก็บเขาออกแล้วค่ะ เนาะ โอ้โห น่ากินไหมคะ กินได้ไหมคะ โอ้ย ตัวใหญ่นะเนี่ย โอ้โห ต้องรีบเก็บออกค่ะ เดี๋ยวเมื่อเขาโดนต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวต้นไม้ตายได้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่คงต้อง เก็บแล้วก็เอาเขาไปโยนเข้า ป่าอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า คนสวีเดนส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอาเกลือ โรยนะคะ ให้ทากตายแล้วก็ เอาไปทิ้ง หรือไม่ก็เขาจะต้มน้ำร้อนๆเดือดๆนะคะ เทใส่ทากเนาะ แต่แม่คงไม่ทำค่ะ สงสารเขาชีวิตใครๆก็รัก เอาเป็นว่าแม่จะ เก็บ แล้วก็เอาไปเทคืนป่าดีกว่าเนาะ โอ้ย ดูทันไหมคะว่าได้กี่ตัวแล้ว หนึบๆนะคะ ทากนี้เป็นสัตว์ที่มีสองเพศในตัวเดียวกันนะคะ เขาสามารถแพร่พันธุ์ได้ทีละ คือออกไข่แต่ละครั้งนี่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ตัว อุ้ย เลยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ย ดูหน้าเขาสิ น่ารักไหม น่ารักไหมคะ โอ้โห แม่เจ้า เดี๋ยวมันต้องหันก่อน โอ้ย อื้อหือ หนึบหนึบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ย ไต่มาเรื่อยๆค่ะ ไต่มาถึงที่นี่แหละค่ะ เอ้ย กลัวเลยค่ะ กลัวเหมือนกันเวลาเก็บนะ ก็ทำเป็นเหมือนตลกไปงั้นแหละค่ะ อุ้ย อื้อหือ นี่ค่ะ โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย เยอะเกิน อุ้ย เนี่ยค่ะ ยังไม่ตายนะคะ เป็นๆอยู่นะนี่ นี่ด้วย อุ้ย ดูสิ อ้วนเชียวตัวนี้ น่ารักด้วย สงสัยไขมันสูงค่ะตัวนี้ ดูเดี๋ยวเขาก็โผล่ออกมา เขากลัวเขาก็ซ่อนตัวเนาะ อ้วนมากเลยค่ะตัวนี้ ไขมันสูง โอ้ย นี่ค่ะ มีตัวหนึ่ง อื้อหือ มีอีกไหมอะ โอ้โห มีค่ะ มี โอ้ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้ โอ้ย มีตัว โอ้โห หลบกันอยู่ในนี้เอง อุ๊ย ตายแล้ว เนี่ยค่ะ โอ้ย น่ากินมากเลย กว่าจะเก็บหมดนี่ดอกไม้พังพอดี มีอีกไหมคะเนี่ย โอ้หมดหรือยัง โอ้โหแม่เจ้า ยังไม่หมดอีก โอ้โห โอ้โห ดูสิคะ นี่ค่ะ โอ้ยตายแล้ว โอ้โห ตัวเบลเลอร์บัลล่าเลยค่ะ โอ้โห อวบอ้วนมากนะคะ เด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึงเด้งดึงได้เลยค่ะ อือหือ แม่เจ้า อือหือ หมดหรือยังเนี่ยแต่ต้นไม้ฉันพังหมดแล้วเนี่ย หวังว่าคงจะหมดแล้วนะคะ โอ้ย โอเคค่ะ หมดแล้วค่ะ โอ้ยโล่งไปที ต้นไม้เกือบจะพังหมดกว่าจะเก็บออกได้เนาะ ยังไงทุกท่านก็ ช่วงนี้ก็ดูแลสวนดอกไม้สวนผักดีๆนะคะ ถ้าเจอต้องรีบเก็บออกเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมชมรับฟังทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ